นี่ไม่ใช่เวชระเบียนหรือประวัติการรักษาแต่เป็นข้อมูลสุขภาพที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์เก็บมาต่อเนื่องตั้งแต่ยังเป็นสถานีอนามัย ข้อมูลสุขภาพประกอบด้วยแผนที่เดินดินของชุมชนในแต่ละหมู่บ้านลงรายละเอียดไปถึงผังครอบครัวและภาวะสุขภาพรายบุคคลของผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป
หมดเนาะ ทีนี้มันก็จะมีทะเบียนในกลุ่มอายุ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในการเฝ้าระวังทางสุขภาพประมวลผลและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลชุมชนไปจนถึงส่วนกลางในระบบสาธารณสุขที่เชื่อมต่อกันภายใต้กระทรวงสาธารณสุข แต่การถ่ายโอนรพ.สต.ไปขึ้นอยู่กับอบจ.จะทำให้เกิดช่องว่างการเชื่อมต่อด้านนโยบายสุขภาพที่ต้องอาศัยข้อมูลหรือไม่และการส่งต่อผู้ป่วยจากหน่วยบริการปฐมภูมิไปสู่หน่วยบริการทุติยภูมิจะมีประสิทธิภาพอย่างไร
ครับ
ผู้อำนวยการรพ.สต.เมืองยางจึงเห็นว่าต้องหาเครื่องมือมารองรับข้อกังวลเหล่านี้ให้ได้ก่อนการถ่ายโอน
เพราะมันมีลิงก์ข้อมูลการเชื่อมโยงฐานข้อมูลกันเนาะครับ มันผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าฐานข้อมูลมันถึงกัน ครับเพียงแต่ว่าคนละสังกัดแค่นั้นเอง
แต่ทำงานยังทำงานเหมือนเดิมหน้างานยังเป็นเหมือนเดิม
ใช่ต้อง ใช่ครับ
ส่งต่อก็ยังส่งต่อกันเหมือนเดิม
ครับเพียงแต่ว่าอาจจะมี หน่วยอีกหน่วยหนึ่งที่ว่าเชื่อมเป็นจุดเชื่อมของ แต่ละสังกัดเป็นตัวเชื่อม
เขตสุขภาพที่ 9 ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์กำลังนำร่องทดลองระบบการเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม โรงพยาบาลชำนิ อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งต้องรับผู้ป่วยจากรพ.สต.เมืองยาง ที่นี่ไม่มีเวชระเบียนที่เป็นกระดาษอีกต่อไปแล้ว เพราะต้องคีย์ข้อมูลลงในระบบ Cloud Health ซึ่งประวัติการรักษาจะไปปรากฏอยู่ในแอปหมอพร้อมของคนไข้ และใน Electronic Medical Record หรือ EMR ของหมอ ซึ่งข้อมูลจะปรากฏทั้งที่โรงพยาบาลและรพ.สต.เพื่อให้แนวทางการรักษาต่อเนื่องเป็นทิศทางเดียวกันแบบไร้รอยต่อ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชำนิบอกว่าข้อมูลการรักษาในระบบดิจิทัลจะปลอดภัยเพราะมีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและเชื่อว่านี่จะเป็นเครื่องมือในการถ่ายโอนรพ.สต.ไปอยู่กับอบจ.โดยที่ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพได้เหมือนเดิม
จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะตรวจรักษาเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมาที่โรงพยาบาลเลย หรือไปรพ.สต.ก่อนในเบื้องต้นนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยสมุดสุขภาพมันอยู่กับมือแล้วเขาสามารถเชื่อมโยงกับหน่วยบริการปฐมภูมิได้เลยนะครับทีนี้หน่วยบริการปฐมภูมิเขามีอะไรบ้างที่เขาจะใช้นะครับในตอนนี้เองก็คือถ้าพูดถึงเรื่องข้อมูลเขาสามารถมี PHR หรือ EMR ที่เขาจะดูของคนไข้ได้ เช่นเดียวกับโรงพยาบาลใหญ่ๆแต่ต้องผ่านการยินยอมของผู้มารับบริการก่อนว่ายินยอมที่จะให้ดูนะครับแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลไปถึงเขานะครับเขาจะทำการส่งเสริมสุขภาพกับตัวคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยผ่านการบันทึกอะไรมาบ้างนะครับ PHR ของคนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรบ้างซึ่งมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งใน PHR นะครับในหมอพร้อม
ปัจจุบันอบจ.บุรีรัมย์ยังไม่แสดงเจตจำนงที่จะรับการถ่ายโอนรพ.สต.ในเฟสแรก ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ก็พยายามเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการปฐมภูมิสู่หน่วยบริการทุติยภูมิให้เสร็จก่อนการถ่ายโอนในระยะต่อไป วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน